สวัสดีครับ วันนี้เราจะแนะนำเรื่องการรับจ้างฟาร์ม divi กับฟาร์มเนสนะครับ โดยข้อแลกเปลี่ยนเป็นเงิน G นะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนเขาจะนิยมฟาร์ม divi นะครับ เพราะว่าเมื่อฟาร์มได้ของทำของปั้นของจนเก่งแล้วเราค่อยไปฟาร์มเนสเอาเอง และใน patch ปัจจุบันน่ะใน divi มันมีของที่ได้จากเนสอยู่แล้วด้วยครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้แค่แต้มคริสตัลแค่นั้นเองฮะ ในระบบที่เราจะพูดถึงเราจะพูดในส่วนของเรื่องการรับจ้าง divi นะครับ รับจ้าง divi เราจะแค่เข้าไปเกาะคนที่แบกครับทำหน้าที่เก็บของให้เขา หรือช่วยเขาซับ support เขาก็ได้ครับ ช่วยเจาะอะไรเงี้ยมันจะได้ไวขึ้น ซึ่งข้อแลกเปลี่ยนก็คือเราจะต้องจ่ายเป็นเงิน G นะครับภายในเกม ถ้าเรามีเงินมากพอเราก็จ่ายไปก่อนลงก็ได้ครับ หรือถ้าเราไม่มีเราลองถามเขาดูว่าเขายินยอมไหมที่จะให้เราจ่ายหลังจบ แนะนำนะครับว่าถ้าจะจ่ายหลังจบผมแนะนำว่าให้มีกิวจะดูค่อนข้างมีเครดิตกว่าครับเพราะเวลาถ้าเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้อผิดพลาดอะไรอ่ะหัวกิวจะต้องเป็นคนรับผิดชอบครับ โดยปกติแล้วอ่ะการรับจ้าง divi เนี่ยครับมันจะมี rate ตลาดกลางอยู่ฮะมันเป็นข้อตกลงของในกลุ่มหัวกิวต่างๆ เขาจะมีข้อตกลงกันอยู่แล้วว่าให้รับจ้างกันอยู่ประมาณที่เท่าไหร่จะได้แบบไม่มีการกดราคาอะไรพวกนี้ครับ แต่บอกเลยครับว่าผู้ว่าจ้างอ่ะไม่มีคำว่าขาดทุนฮะเพราะว่านอกจากที่จะได้ของจากการฟาร์มแล้วยังได้เงินด้วยครับอย่างเช่นชั้นที่ ยี่สิบสอง นะจะได้เกตอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบ เกตหรือเท่ากับ หนึ่งจุดห้าห้า เอ็ม แต้มรีเบียมนะครับแล้วก็เอาไปแลกกล่องเงินนะครับได้ สิบห้า กล่องใหญ่ตีเป็นเงินอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เอ็ม แล้วก็ได้ ห้ากล่องเล็กตีเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ครับ รวมไปเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณที่หนึ่งล้านแปดแสนครับหรือถ้าสมมุติว่าเราซื้อ Guild Membership อะฮะ อันนี้มันจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันจะได้เป็น สอง ล้านกว่าเลยครับ ซึ่งราคาของ patch ปัจจุบันนะครับ patch ที่ เก้าสิบแปด นะครับ ราคาตลาดชั้นที่ ยี่สิบสองอาจจะอยู่ประมาณที่ หนึ่งจุดสอง เอ็ม ครับ ซึ่งถ้าเกิดเราฟาร์มรอบนึงเนี่ย เราจะเหลือเงินอยู่ประมาณ หกแสน หรือถ้าเกิดเราซื้อ วี ไอ พี Membership เนี่ยครับ เราจะเหลือเงินประมาณ เก้าแสน ครับ แนะนำว่าผู้เล่นใหม่อ่ะสมควรฟาร์มนะ เพราะว่านอกจากที่เราจะได้ของและ stigma แล้ว เรายังได้พวกแต้มฮีโร่เอาไว้ใช้ทำของเยอะมากเลยครับ ทั้งเอาไปสุ่มหา rune สองห้าเจ็ด หาเจ็ด skill ขอบฟ้า สามร้อย ครับ ใช้ตีบวก origin ฮะ หลักๆก็ใช้ประมาณร้อยกว่าล้านน่าจะถึงอยู่นะ เป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำผู้เล่นใหม่ทุกท่านนะครับ มีประโยชน์มากๆครับ เริ่มแรกมาแนะนำว่าให้วน divi ครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ